ว้าวว้าวว้าว เอ็ม จี เข้าใหม่ราคาสุดพิเศษ ซื้อถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดง ห้าแสน บาท เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ เอช เอ ตัวท็อป เกียร์ออโต้ซันรูฟปี สองพันยี่สิบ ไม่แค่ เจ็ดหมื่น โล ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุด สีแดงสดใส ไฟหน้าอันโฉบเฉี่ยว เป็นรถยอดนิยม ราคาสุดประหยัด ยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด แม็กเดิมๆ Full Option สีสวยสดใส น่าใช้สุดๆ เป็นรถครอบครัว ยอดนิยมใครที่หาตัวนี้อยู่ ไม่ควรพลาด มาดูสภาพภายในกันครับ สภาพภายในต้องบอกได้เลยนี่มันคือรถใหม่ป้ายแดงแทบไม่ผ่านการใช้งาน หรูหราอลังการภายในสีแดง สลับสีดำได้สีแดง ออปชั่นมาเต็ม ปุ่มสตาร์ท multifunction cruise control หน้าจอ ระบบแอร์ดิจิตอลตัวนี้สามารถเข้าศูนย์ เอ็ม จี ทั่วประเทศไทย และที่สำคัญดูสลูปอลังการงานสร้างมากๆ โคตรหรูหรานะ เป็นรถยอดนิยมนะ สภาพด้านหลังเบาะแทบไม่ผ่านการใช้งาน โอ้โห พี่ดู สภาพนี้หายากมากๆนะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาโดยด่วน สาวก เอ็ม จี ไม่ควรพลาด บอดี้การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ออปชั่นมาเต็มนะสลูปพร้อมรถมือเดียว สภาพนางฟ้าจริงๆ คันนี้ ใครที่สนใจติดต่อมาโดยด่วน ราคานี้มีคันเดียวในประเทศ อยากได้ติดต่อมาด่วน คาร์ทูแฮนด์ ศรีนครินทร์